งานคืนสบายดีสบายดีสวัสดีพ่่อแมพี่น้องเอฟซีเบอร์ซโคขุนเมนี้บาสุกมาเปิดคลิดมีหน้าบา้านเนาะยังไรหนึ่งกระหอดเทียนบาสุกคือเมนี่เห็นบาสุกมาแต่ปากเซ่เนาะพี่น้องไปเวียกดกั่ปากเซ่เมืองปากเซ่พี่น้อง รายการมือนี้ตามสื่อคลิปเลยเนาะมาสุสิมา,าเ์ไพรส์เงินอีเมีอีกแล้วคือมันเป็นมือเงินเดือนอยูทูบออกน้องเพียงเพราะเพราะว่าขอได้สัญญากับตัวเองไว้ว่าเนาะว่าทุกๆเวลาเงินเดือนออกเสียหายอีพอก็อีเมีเดือนละหาพันเนาะเดือนละหาพันทุกๆเดือนแต่ว่าเดือนก่อนบาสุบริหายเนาะเพราะว่าอีกอก็อีเมีลดตำนะก็เลย เอาเงินส่วนน่ะไปแปลงรหลดแปลงยาง่ดาดเาสยจยใจมันร้ายเนาะก็เ mm. ลยบ่ได้ห้เนาะมาเดือนนี้พี่น้องวันที่เสาสี่เสารหน้าเนาะเมือน,นี้อ่าเสียเอาเงินหอยแม่โดยเมือน,นี้่มาซุกไปปากเซ่ไปเวียงเนาะก็มีตายอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องพันเรียงอ่าเป็น,ปนให้เงินไปเหรนเนาะอยู่ปากเซ่พี่น้องหนึ่งพันบาทก็ขอบคุณพี 1, ่ได้ดายด้ขอบคุณตายอยู่ฝั่งไทยเนาะมาซุกกลับไปกินพิซซ่านะพี่น้องเพราะว่าอ่า บาสุกหมักเนาะมักพิซซ่าก็เลยไปซื้อพิซซ่าแล้วก็ซื้อพิซซ่ามาอีกถาดหนึ่งนะพี่น้องกินอยู่ปุ่นถาดหนึ่งแล้วก็ซื้อมาถาดหนึ่งโดยมืนอนี้บาสุกเสียงเงินใส่ในอันอนะันพิซซ่าเนี่ยแล้วก็เอาไปให้อีเมลทีพอ่อเปิดเปิดเบ่งนะพี่น้องเนาะเดวีิหัวเทือนแดียกัยังนม่เดียวบาสุกซื้อของมาลลยเติมเนาะมีพิซซ่าแล้วก็ปิ่งไก่น้องพี่น้องเสียบเสียบไก่นะี่แหละไปพี่น้องเมื่อกันเลยเนาะ พี่หน้องเอาสื่อคล้องมาฝากเนาะหาพี่น้องเออหนังก้องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแข่งกินแล้วเอาสบายดีสบายดีบังสบายดีสายปานสบายดีสบายดีสบายดีสายปานสบายดีอักสิ่หายนี่สบายดีก่อนสบายดีก่อน nhìn nhìn này sờ đi con sờ đi con nhìn bán hết nhìn bán quen số mu nhìn bán nhìn bán nhìn bán con nhìn bán liệu nhìn bán nhìn bán có bao <laughs> thì kinh lại đại bán trên này sẽ bền thì kinh à, mới đại đọc กินมาได้เน๊อะกินมาได้ดยี่เนี่ยอ,อนนะไรเถอะซื้อของมาฝากพิซซ่าฝากใครฝานี่เบ็ดนี่หิหรนะเฮ้ย <c ười> ของกินแล้วเห็นยังกินอะไรมแล้ว double d ว่าซื้อขอกินมาอะเด,ด้ของกินยังไม่เดือดนพิซซ่าจะฝากใคร กับพิซซา่ายแม่มากก่อนเสร็จแล้วไข่พิซซาพิซาพซาอ่า,อากับพิซซาตัวเคยกินมั้ยเอาจากากับพิซซากับพิซซากับแบบขนมทาเบิงบ้งแล้วสิเปิดให้เบิง้งพอดีเคยกินได้หนังก<ม>้อง

จะแบั้นจิบ้าแต่ลนไปกน่าเหรอม่าเาเป่านเอ่ะินกินพิซซ่าเหรอพิ่าเเปิดใหม่มนเสีบไหมป้นรถโอ้จย้ยจ่าย้ยห้มืออื้นแขง ตาเป็นแซนปวดปวดขางขวกาเราเป็นแซนู้าหนึ่งประมาณสามอดกบาดแลนวเนี่ยพิษะอรพิษะคมปานีอี่ยองปานีการพิษะพพิษะพิษอเโลานี้แบบนันน่าเปิดอี่รานาเื่อ

ที่แม่ที่ชอบชอกินนมพี่น้องชอกินสามสี่อเนาะแล้วบุคลามาแบบไหนะม่ดู่างมาุคอมุ่มอมากขอนอู่ทีอ้อมากนี่แหลอื้มางมอใะจับจับแต่แช่บปานโอ้โเดยวว่าจะ โดยวันแซบบอสโดยกับว่าเล่ด่งเทน้เแต่แม่งาปลาใช่ปลาเน้แต่เป็นนองวันเกิดจะปลาว่าืนเป็นวันเกิดร้านใช้ปลาเนาะไปซื้ออันนหมูมาซ้าซ้โลทุก งปน้เบิเดย์สายปานไหนแล้วหนักมือท่านเกิดแ่เกิดกลมหอมหนึ่งมีนอนึ่กีม่อาทนัยนสามเห็นไหมครับแล้วตะเอ่มขาวก่อนเจ็บจติดอไหตดตาเป็นใช่

พิซซ่าคอมพานี่อัเฟอร์สิไปดเธอไหนเโอ้พิซซ่าโอ้พิซซ่านี่อีไกินปาพิซซ่กินเดือนนะนี่ยกินเดือนแหงเดือนนี้เี่่ปันกันนะปั่นกันตองไปติดปันกันไเดีมเงินหาพ่ะต้องต้องปัญหา อ้จ้าบานกันขอบใจได้ด้เอด้งแล้วแม่เก็บบาบคือเก่าน้ำแบบซูกคอหอยู่ดีแม่ีเอสซีพีพอแม่พี่น่องเบิรสุกคนหักแ่งเบิรงแย่งสุขสุกคนนะเนาะเพื่อมีบานีแต่ดีมีใจแล้ว แต้าไมาเป็นเนียขอบใจขอบคุณคพี่น้องน้ำที่ซอยกันเบิ่งโฆษณาในสองมาสุกนั่นเนาะมาสุกมีขอบมงขอบใจเด้หหนึ่งพันบาสีมีบ้านในนอกบ่เคยเป็นเวลาหลาปเนาะสองปีแลวเนาะสองปีปลายเลยองปีปลายเลยขาวสามปีเนาะก่อนกเคยหล้แเจนนมาดูดาวไปทยเอแต่ทนาผาเนี่

กินพิซซ่านี่แหลกบองเช็มันกอนนยังไงเอออจมัแบบกต้งกิงัวอ่กินเบมบก่ไหมน่ยเ้าแม่แบบมีห้องกินเบื้องตัวนี้มันเป็นพิซซ่าจนตำรับนะตัวนี้เป็นข้อแก่น้อแก่น่นแหลันั้นมันติดตำรับนันพน้าจัดเขาติดก้น แตไหนเธอใส่หนแบดไม่ร้ไม่ได้เปลี่นะเป็นแบบคงปาปิกาอย่างเอายบบนเหอเออกเยกินเยอน่นนะใอ่อนไม่อมเสีบไแสบไ่คบกันอยู่ปไปอีนะครับพิซซ่านี่นะเนาะ ขอบคุณขอบคุณตายฟังท่านนะเป็นเดียกน้อพี่ JI, น้องเ so ป็นสางเดินมาในบาสุไปดีนากคุณในายเด้อขอบคุณในายเด้อะขอบคุณในายเอะไปเป็นยูดีไม่แห้งเด้อเด้อเนไมานไรกเกาขึ้นเขานาะหาาดเจรเร hey, <st ur unk> mm ื่องนกราหยปเอ โหหเป็นภูป้าเสือเดือบัวภูคุณลาภูดาบเนาะพ่อแหละพ่แหละยัดที่สุดกินเดจัดกินไหกินหน่อยกองจ้ากินหน่อยกินกองซื้อเนาะกองบ่เคยกินโเป็นเสนอย่างนี้เจ้า้อนพองกองเือนกอเลยเออเเนาะเอาเส้นกินมันเป็นยังไง เนี่คิดมปเสียบลูกแต่ว่าสมมาเส้งสมมาอยู่กันมาสมมันมีร้ายรสชาติได้มีร้ายแบบหลายแบบเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจจะมากมันมีรสแสบรสรบางรสแต่หวานไม่สมครับกี่ดอมขับไม่สมอือแต่ทำรสอื่นเขากอเป็นยิวใต้ไป่เอ่ย แค่ใกล้โปเทสเทสยใหหมอใจกินแต่ปาผลิตดยเองข่ไหคะเทสขนาดกมาอต้อเนี่ยคือกินแต่แ็เทสกี่อามตอจถนะหมยีผปอืมแฉบเลือตัวไปเนาะแฉบอ่ะบ่เคยาจับบุกหุ่นจับดีวันนี้ก่อนมมาพิจารณาจะไปรวงทอดผั่เรื่องอะไรตอนนี้หน่อยไม่นเดืดโฆษ้า ขออยงนหดจาบะปจาเนี <ítulo> ่ยอย่างไรจิเป็นย้อนอนดียนี่จะแบบอันแบบขอายอยากกินปีจาต่วันจะไปท้ายปีจาเนี่อะไรอันยูซ่แนี้ะหนึ่งหนึ่งห้าส่วนตัวนี้หนึ่งหนึ่งสองสองปีศาห์กันคืมีไพสือพ่อสือของวั้นถ้าจมีไพไปจะเกลือแล้วก็ไก่แล้วไก่ไก่โบราณมีไพไปได้ถุน

เนี่ยคือชิมมี่กับชีเวสแม่สมีเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาทำชมคลิปนี้เด้อขอบใจหลาเลยแต่ที่สุดเพิ่มนะที่ชอบคนด้านหน้าเนี่ยพีนาะขอบคุณกำลังใจเนาะที่มีให้มากตลอดจนถอดกับช่องปีปลายเด้อเนาะขอบขอบใจได้เลยที่ให้กำลังใจขอบช่องปีปลายแล้วคุณจะได้ที่ยังมาทำกันจนถอดมือหนีเนาะนม่พี่น้องบ่มีพ่อแม่พี่น้องบ่มีมือหนีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาว่ะเอามีได yeah. okay. yeah. so, ้หละกานย่อนพี่น้องเบิรงนั่พี่น้องเลยย่อนพ่อแม่พี่น้องเลยอเบิรงโคตรนหน้าเลยกักดคำว่าเบิรงคคิปแต่ละมือแต่ละมือหายเนาะนี่กากให้เกิห้าให้บานให้บานเอเดีเกันคินหนาเด้อพี่น้องไม่บานไบ้านกันบ้ากัน 不买，俺不买。